ผมสั่งของตามลิงก์ที่เพื่อนผมได้แนะนำมา แล้วผมก็ลองสั่งมานะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไอเดียที่เป็นไอเดียการสั่งของเนาะหรือไอเดียการส่งสินค้าที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลย ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ปกติแล้วเวลาเราสั่งของเราก็จะสั่งตามพวก E-commerce นะครับหรือไม่ก็เป็นตามโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ ตัวเนี้ยไม่ว่าของจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ผมสนใจก็คือ เจ้าตัววิธีการสั่งของมันนะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้ลิงก์ลิงก์หนึ่งมานะครับ ก็เขาเอาไว้ให้สำหรับเวลาเราใช้ของแล้วเนี่ย เราไปรีวิวเนี่ยเราก็แปะลิงก์นี้เขาแล้วเวลามีคนมาซื้อของเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากของที่เรารีวิวนะครับ สินค้าที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นตัวบำรุงผิวนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หวานแหววมากเลยนะครับ ถ้าผมสวยขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเสียหายถึงช่องผมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็คือตอนที่ผมสั่งเจ้าตัวนี้มานะ ผมก็จะได้ลิงก์ลิงก์หนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับว่าสมมติเวลาเรากินแล้วเนี่ยผิวเราดีขึ้นเนี่ยเราก็รีวิวแล้วก็แปะลิงก์ตรงนั้นไป สมมติถ้ามีคนที่สนใจหรือเพื่อนๆเราที่สนใจเวลาเรารีวิวแล้วเกิดเห็นผลเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาคลิกลิงก์ตรงนั้นขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยค่าคอมมิชชั่นผมบอกเลยว่าโหดมาก มันเป็นคล้ายๆ affiliate link นะครับ ซึ่งผมก็ทำอยู่นะครับ แต่ผมไม่เคยเห็น affiliate link ตัวไหนนะที่ได้เร็วและได้เยอะขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าลิงก์ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยมันมีรายได้กลับมาหรือเปล่า และนี่ก็เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับที่ผมได้ลิงก์มาแล้วผมก็ซื้อสินค้าตามไปแล้วครับ เนี่ยนะฮะแล้วผมก็จะลิงก์มาตรงนี้นะครับ พอคลิกคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เวลาเรารีวิวเราก็สามารถเอาลิงก์นี้ให้เพื่อนๆเราได้นะครับ ที่สนใจอยากจะ สนใจสินค้าเรานะครับ ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับที่เป็นกระเป๋าตังค์นะครับ นี่นะครับผมทำตั้งแต่วันที่ 6 นะแล้ววันนี้วันที่ 18 นะครับ ผมทำไปประมาณ 10 กว่าวันหรือประมาณไม่ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ผมมีรายได้อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ แล้วผมเบิกใช้ไปแล้วนะประมาณ 3,000 บาท ตอนนี้เงินก็เข้ามาทุกวันทุกวันนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ 570 บาทต่อ 1 ออเดอร์เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมโพสต์ไปประมาณ 2 ครั้งเองนะครับแล้วยอดพวกนี้มันขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งผมมองว่าเจ้า affiliate link ตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าทำมาก เพราะหนึ่งนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะ แล้วได้จริง แล้วผมคิดว่าได้ไวด้วย ถ้าเทียบกับ affiliate link ตัวอื่นนะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ตัวนี้แซงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าลิงก์ตัวนี้นะ สามารถทักไลน์ผมมาที่หน้าโปรไฟล์ได้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้ แล้วก็พอเพื่อนๆได้ลิงก์เนี่ย ก็จะลองเอาลิงก์เนี่ยไปใช้ดูนะครับ ว่าได้ผลยังไง ลองกลับมาคอมเมนต์ตรงนี้ดูนะครับ